ทำไมต้องให้ไข่ดาวเป็นพิเศษ
บำรุงไว้
สวัสดีนะครับนี่นั่งพี่นั่งพี่เอาพี่มานั่งนั่งกันเห็นหน้าเห็นตากันหน่อย <coughs> นี่ครับ เธอเอาที่วางให้หน่อยนี่ เอา เอาก้นหม้อก็ได้ เดี๋ยวผมจะ มากินขนม ขนมจีนยามเช้านะฮะขนมจีนยามเช้าที่เราได้มาจากบ้านงานเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่ามันได้สำใดพี่น้องแล้วก็ มีเพิ่มไข่ดาวนะครับเช้านี้ผมกิน อาหารซ้ำนี่ละ นี่ครับ แจกน้ำยาก่อน นี่ ผัก เดี๋ยวรีวิว กินไหม เอาไหม
กินก่อนกินเลย
เอานะ
<laughs>
<laughs> เอานะ
มัน
พูดแล้วนะ
มันยังไม่หิวคุณกินเลยดิ
<laughs> กินหมดไหมเนี่ยอุ้ยค่อยกินหมดนะ
อย่างน้อยก็ยังมีไข่ไว้บำรุงโอ้อยู่
อ่ะ นี่ครับ ขนมเส้นหรือขนมจีน รีวิวก่อนโอ้โหนี่หนึ่งเซต แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ก่อน ผักที่เขาให้มานี่ครับ ก็จะเป็นกะหล่ำแล้วก็ อร่อยนะไอ้นี่คือ
กะหล่ำกะปี
ปีกล้วยปีกล้วยเขาหั่นแบบนี้แล้วกินกับขนมจีนอร่อยนะครับมันจะฝาดฝาดมันจะ มันอร่อยอ่ะมันตัดกันอ่ะ
มันตัดกัน
คือ อู้
ไม่หก ไม่หกไม่เลอะ
ไม่ใช่ค่อยบ่ นี่ เอาเป็นว่านี่ นี่คือเซตที่เราได้จากบ้านงานนะครับนี่เซตนี้นี่ครับเป็นเซตขนมจีน นี่ เต็มจานนะครับเออแล้วก็เดี๋ยววันนี้เพิ่มไข่ดาวมามากินขนมจีนกันครับ คุณปุ้ยก็จะกาแฟนะครับผมก็จะจัดขนมจีนแล้วกัน เช้านี้ เริ่มต้นด้วย อาหารอินเตอร์ ขนมจีน
เดี๋ยวได้หกเดี๋ยวได้หก
หรือว่าเขาปุ้นนั่นเองนะครับ ดูน้ำยาก็จะเป็นพวกน้ำยาป่าปลาบ้านเฮานี่แหละน้ำยาบ้านเราเนี่ย มันจะเป็นกะทิแต่ว่ามันไม่ใช่กะทิแบบกะทิจ๋าแบบภาคกลางนะ อ
อื
ื
ม
ม
มีเนื้อปลา
พี่น้อง อือดูดิ โอ้ ติดติด โปะด้วย
มันเข้ากันเหรอ
โอ
โอ้ไข่แตก
แตก แตกซ้ำ เข้าสิ นี่ครับ ขนมจีนไข่ดาว มาครับ
อันหนึ่งจ้า
กินขนมจีนไข่ดาวน้ำกัน อืม โห
ครับผมอย่างนอก
มาขนมจีนขนมจีน
ครับผม
อือหือ ไข่ดาว
จ้า
อาหารเช้าของวัน เดี๋ยวโคลีก่อนนะยังไม่ได้โคลีเลย อยู่คนละจุดคนละที่เลยน้ำยากับขนมจีน โอ้ยหก
บ่เลอะเทะบ่แม่นเอกกี้
อืม อืม <laughs> อร่อยอยู่ครับแซ่บอยู่ อืม อุ้ย
<laughs> อุ้ยอะไร
แค่คิดว่าน้ำติดคอน้ำก็มาเลยอ่ะ
อืม คิดว่าน้ำติดคอ
เมนูเช้า ประมาณนี้แหละวันนี้
เอ็นอะไรเอ็น
อร่อยอยู่เธอ ใส่ไข่ดาวก็อร่อยอยู่นะ ลองดูนะ ขนมจีนไข่ดาวอ่ะ
ไม่เข้าเหรอ
อืม
ได้กิน แอนได้กินแล้ว โอเค
อืม
แอนได้กินแล้วเหรอลูก
นี่ไข่ดาว
แอนได้กิน
อืม
เดี๋ยว
น้ำจิ้ม
อะไรลูก หนูกินแล้ว
อืม
กวนจอมก่อกวน
อืม อืม หมดแล้ว
อร่อยใช่ไหม
อืม อร่อยจริง แซ่บ ครับแบบ ตรงหัวปีอ่ะ คือ ใส่ <coughs> กับขนมจีนเนี่ยอร่อยนะแซ่บอีหลี อืม จบท้ายด้วยไข่ดาว อืม หมด
แอนแอน มาลูกมา มาแอนมา
อืม จบ เดี๋ยว ปิดท้ายด้วยไข่ ดาวโอ้เยิ้มแล้ว ไข่ อือหือ อือหือ ปาด ตีก็ได้ <coughs> อิ่มนะครับก็ ขอบคุณนะครับเจ้าของบ้านงานที่ เอาขนมจีนอร่อยอร่อยนะครับมาให้เรากินแล้วก็ ขอบคุณคุณปุ้ยที่ทำไข่ดาว ที่อร่อยที่สุดในโลก อีกเช่นเคยแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ